และหลายคนที่สงสัยหลังจากที่ผมทำคลิปการบอทออฟไลน์ออกไปนะครับ หลายคนว่าแอดแบงก์การบอทออฟไลน์กับการบอทออนไลน์เนี่ยมันได้ของเท่ากันไหม ผมตอบตรงนี้เลยว่าได้ของเท่ากันนะครับ แล้วก็มีคำถามอีกว่าได้การ์ดด้วยหรือเปล่าครับ แน่นอนว่าได้การ์ดด้วย นอกจากจะได้การ์ดแล้วได้วัตถุดิบได้ job ได้อะไรได้เหมือนกันหมดเลยนะครับ แค่บางคนเอ่อผมก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมมันถึงมีบอทออฟไลน์มัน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 ไม่ได้ต่างขนาดนั้นเนี่ยล่าสุดผมเพิ่งมาดูการ์ดตัวเองนะครับ ล่าสุดเนี่ยตอนเนี้ยผมอยู่ตีอยู่แต่ Red Tail ไงนะครับ ก็ได้ Red Tail มาแล้วเอ่อแปดใบนะครับหนึ่งใบฝังสมุดอยู่ เพราะฉะนั้นเอ่อผมบอทออฟไลน์มาตั้งนานแล้วนะ ตั้งแต่เลเวลเก้าสิบผมก็บอทออฟไลน์ตลอดเลยนะ ก็มันเราไม่ได้มีเวลาเล่นเยอะขนาดนั้นนะครับ เราไม่ได้มีเวลาเล่นเยอะขนาดนั้นไอ้ระบบบอทออฟไลน์เนี่ยก็จะทำให้เราเอ่อก็จะเข้ามาช่วยนะครับ ประหยัดเวลาไปได้เยอะเลย อย่างเช่น สมมติเกมมัน reset ทุกตีห้าใช่ไหมเกม reset ทุกตีห้าปุ๊บทำไงครับ ก็เข้ามาบอทได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวบอทให้ดูอีกทีนะครับบอทให้ดูอีกที อย่าลืมไปรับบัตรบอทด้วยนะ บัตรบอทอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงที่ Adventure Lock นะครับ แล้วมันจะอยู่หน้า สอง ตรงนี้นะครับ รับได้ฟรีทุกคนนะครับ ทุกคนรับได้ทุกเดือนเลย ก็หาจุดฟาร์มสักจุดนะสมมติกูจะฟาร์มจุดไหนดีล่ะเดี๋ยวผมหาจุดฟาร์มให้ คือเราไม่มีเวลาก็ต้องเข้าใจนะครับเออถ้าจะให้เปิดโทรศัพท์ไว้ทั้งวันทั้งคืนผมว่ามันก็ไม่ไหว ใช่ปะล่ะ
あの、お手伝いしますよ。
เอ่อตอนนี้ผมเลเวลเก้าสิบหกแล้วใช่ไหมเก้าสิบหกแล้วจริงๆผมไปตาแดงเลยก็ได้นะเออผมไปตาแดงเลยก็ได้นะไปตาแดงเลยก็ได้ปะนะครับเก้าหกผมว่ามันโอเคนะมันคือเก้าหกทุกคนก็ไปเริ่มไปตาแดงกันแล้วอะถึง cap level มันจะดึงเงินหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับอ่ะสมมติเจอจุดฟาร์มเรียบร้อยแล้วนะครับการ Combat Offline จะ Combat Offline เป็นตี้ หรือว่าจะ Combat Offline แบบโซโล่ก็ได้นะครับ แน่นอนเหมือนเดิมนะครับ การ Combat Offline ใส่ชุดฟาร์มให้เรียบร้อยนะครับ ใส่ชุดฟาร์มให้เรียบร้อย ชุดฟาร์ม ชุดฟาร์มอยู่ไหนวะนะครับ ชุดฟาร์มนะครับ อะไรก็ว่ากันไปนะครับ จะใส่เต็มชุด จะใส่ไม่เต็มชุดก็แล้วแต่นะครับ ผมผมใส่แค่นี้นะครับ ผมไม่ได้ใส่วุฒิไม่ใส่เลย ใส่แค่นี้นะครับ ของฟาร์มอย่าลืมเปิดโซ่ด้วยนะครับ อย่าลืมเปิดโซ่ด้วยนะครับ ถ้าจะ Combat Offline ก็ง่ายๆเลยเลือกมอนสเตอร์สักตัวหนึ่งที่เราจะตี อย่างเช่นตัว Red Eye ใช่ไหมนี่ Red Eye นะครับ เราเลือกตี Red Eye จากนั้นเรากด auto ตรงนี้นะครับนี่จากนั้นเรากด turn off ตรงนี้ติ๊กเลยนะครับ ติ๊กเป็นหมื่นหนึ่งเพราะปัจจุบันผมเป็นคลาสสามเรียบร้อยแล้วใช่ไหมมันก็จะหมื่นหนึ่งก็จะฟาร์มได้ฟรีๆเลยนะครับ จากนั้นก็กดเป็น Red Evil ตรงนี้ จากนั้นกดเริ่มนะครับ จากนั้นกดเริ่มเลยเนี่ยเอาเอ้ยนี่นี่นะครับ มันบอกว่าจะเข้าสู่โหมดออฟไลน์นะครับ ออกจากหน้าจอต้องทำการดำเนินการไหมนะครับ จากนั้นเรากดตกลง นี่จบแล้ว แค่นี้จบแล้ว เดี๋ยวรอให้มันกลับมาหน้านี่ก่อน นี่ อ่ะ อันนี้คือการถือว่าทำบอทออฟไลน์เรียบร้อย ไม่ต้องเปิดไว้หน้าจอนี้นะ หลายคนถามว่าแอดแบงค์ต้องเปิดไว้หน้าจอนี้หรือเปล่าครับ ไม่จำเป็น เราสามารถกดปิดได้เลยนะครับ เราสามารถกดปิดได้เลย อันนี้คือวิธีการสำหรับคนที่ไม่มีเวลาเล่นนะครับ นี่คือคนไม่มีเวลาเล่นก็สามารถบอทออฟไลน์ตามวิธีนี้ได้เลย ผมลองมาให้แล้ว มันสะดวกสบายนะครับ